สวัสดีครับ วันนี้ร้าน สมาร์ทโซน รับซ่อม iPhone ไอแพด ปิ่นเกล้า จะมารีวิวการทำงานของที่ร้านกันนะครับ ส่วนวันนี้จะเป็นการรีวิวเครื่อง ไอโฟนห้า นะครับ จอมืด ครับ ไอโฟนห้า ตัวนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่า จอมืดนะครับ แต่สามารถโทรเข้าออกได้ ครับ แล้วก็ซิงค์คอมเจอข้อมูลเครื่องนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้จากการตรวจเช็คแล้วอาการนี้ก็คือ หน้าจอไม่แสดงผล จอมืด ครับ จากการประเมินแล้วก็แจ้งลูกค้าครับว่าจอเสีย ลูกค้าตกลงทำเราก็ทำการแจ้งราคาเสร็จแล้วก็ลงมือทำนะครับ อันนี้เราจะมารีวิวว่า ระหว่างจอแท้กับจอเทียม ส่วนงานที่ร้านใช้อยู่จะเป็นงานจอแท้นะครับ เราจะดูว่าระหว่างจอแท้และจอเทียมต่างกันยังไงนะครับ งานที่ที่ร้านใช้อยู่ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นจองานแท้นะครับ งานแท้ข้อสังเกตนะครับ ก็จะมีชุดแพร แพรกล้องหน้าครับ และลำโพง แล้วก็ลำโพงหูฟังนะครับ ชุดแพรกล้องหน้าจะอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีเหล็กซิงค์ครอบจอด้านในนี่นะครับ แล้วก็ส่วนของปุ่มโฮมติดมาด้วยนะครับ เป็นจอทั้งชุดเลย มีปุ่มโฮม มีแพรลำโพง ครับกล้องหน้าอยู่ด้วยกัน อันนี้คือจอแท้นะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูจอเทียมกันนะครับ จอเทียมหรือที่เรียกกันว่างาน A นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นจอเทียมจะไม่มีแพรลำโพงนะครับ สังเกตดู ไม่มีแพรลำโพง ไม่มีชุดแพรกล้องหน้า แล้วก็ปุ่มโฮมนี่นะครับ จะไม่มี แน่นอนครับความแตกต่างการใช้งานระบบสีความละเอียดของสี แล้วก็ความลื่นของทัชสกรีนก็จะต่างกันสู้ของแท้ไม่ได้อยู่แล้ว ครับทีนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนกันนะครับ นะครับ ตอนนี้ เป็นเวลา สี่โมงยี่สิบเก้านาทีนะครับ ดูเวลาที่หน้าจอคอมนะครับ สี่โมงยี่สิบเก้านาที ครับ สี่โมงยี่สิบเก้านาที เราจับเวลาเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนจองานแท้นะครับ ครับสำหรับจอแท้เราไม่ต้องมายก ชุดแพรลำโพงนะครับแพรกล้องหน้าแล้วก็ปุ่มโฮม มันก็เลยย่นเวลาในการทำลงไปได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ความชัวร์ของอะไหล่ เรียกว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ หากเราไม่เปลี่ยน พลาดนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไร นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนจอเสร็จ หมุนน็อตตูดนะครับสองตัว ที่เราเปลี่ยนได้เร็วนะครับไม่ใช่เพราะว่ามันง่ายหรือว่ามัน ทำไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ยากอยู่นะครับ เปลี่ยนได้เร็วเพราะว่าอะไหล่เราชัวร์ นะครับไม่ต้องเสียเวลากับการยกปุ่มโฮมยก แพรลำโพงมาใส่เหมือนจอเทียมนะครับเนี่ยครับจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเวลาในการเปลี่ยนนะครับตอนนี้สี่โมงสามสิบสองนาทีนะครับที่หน้าจอคอม ครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสามสิบสอง สามสิบสามนาทีครับ เป็นการเปลี่ยนจอ ไอโฟน ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับงานแท้ทัชสกรีนนะครับ ค่อนข้างจะชัวร์นะครับเรื่องงาน แท้ ไม่มีปัญหาใดๆกดได้ทุกอย่างนะครับ ปุ่มโฮมใช้ได้นะครับ ครับชุดแพรกล้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับ กล้องหลัง กล้องหน้านะครับ ใช้ได้ทุกอย่าง เป็นอันจบงานครับเพียงไม่กี่นาที เพราะว่าเราใช้ของแท้ นะครับหรือลูกค้าจะใช้เป็นงาน A ก็ได้นะครับ ทางร้านก็มีไว้คอยบริการครับติดต่องานซ่อม ได้ที่ร้านสมาร์ทโซนรับซ่อม iPhone ไอแพด ปิ่นเกล้านะครับ ร้านเปิดทุกวันครับ สิบโมงถึง สองทุ่มนะครับของทุกวันครับร้านสมาร์ทโซนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ